สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับช่างเจหน่อย ยังไม่เต็มเดี๋ยวเราดูตอนเต็มจะแรงไหม ใส่โลไปก่อน วันนี้เยอะกว่าวันนั้นเยอะนะ เดี๋ยวก็ดูตอนเต็มครับ อันนี้ต้องยกไว้ก่อนนะ งั้นถูดินขาดเวลาถอย บางทีลืม เครื่องนี่แรงแล้ว สิบห้าแรงแล้วยังจวดแล้ว อ๋องั้นเคยเบิกเพลงเหรอ อยู่ กูเจริญเตอร์นี่จะเป็นเตรติด บัต สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามดั้มซิ่งนะ วันนี้ออกโรงแล้วคันนี้ ว่าจะไปถอนมันนะไปขนมันให้นะวันนี้ไม่ว่างเลย ขึ้น ยูคาก่อนนะ เมื่อกี้ก็พอช่างเจนี่ก็ลากรถไถไปเลย พอสงสัยปั่นไฟไว้นะ เนี่ยรถไถก็ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะ แค่สูบเดียวเอง สีสันจัดจ้านนะในย่านนี้ อยู่ชาเจริญทรัพย์นะ มาถ่ายเมื่อกี้นี้ ตอนนี้นี่หลายคนแล้วคนดังมาถ่ายนะ คนไม่ดังก็มาถ่ายนะครับ <laughs> อย่างเช่นผมนี่มาถ่ายบ่อยมาก เนี่ยเดี๋ยวพาดูเราเราบันไดหน่อยนะเพิ่งได้มา เพิ่งมา นี่ครับ ราวข้างบนกับราวราวบันไดนะนี่ทำใหม่ สั่งเลสเข้ามาใส่ครับ เครื่องมือครบครับเครื่องมือช่างนะพร้อมหมดทุกอย่างครับ ที่เก็บรองเท้าก็มี โอ้ ปั่นกรองเลย เยอะแล้วปะเนี่ยก็เจอนะนี่ งั้นเราเดินนำโจปะเนี่ยเนาะ เราเราปะเนี่ยไหน
เชิงพุ่มนี้เด็ก
นี่ก็เยอะแล้ว ยังไม่หมดนะครับเหลือเยอะอยู่ นู่นกองนู้นด้วย น่าจะเต็มนี่พอดีเลย เดี๋ยวจะโชว์ความแรงหน่อยวันนี้ แล้วก็บักปวดตลอดเลย โอ้ เดี๋ยวค่อยไปรอรออยู่ตรงนั้น เมนไร
ท้าทายเลย
<laughs> เนี่ยวัดเลย มันเลิกรูม
จะมาเลิกมา
เลิกมั้ย
หาข้าวเนี่ยเลิกไปเลิกตรงนี้
โอ้ปวดนะ ถ้าขึ้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคอยดูครับ ขึ้นที่สูงมากด้วย
เอาตอนนี้ ดับรุมรุมอยู่
อันนี้หลายตันอยู่นะถ้าใส่หมดเสร็จหมดเต็มเป๊กนี่เลย
เจ้าเป็นน้องเพื่อนเพียนเราจะ
เดี๋ยวเราชมครับ
ไม่ได้เฮียนเลยวะโอ้ยจ้า
ยังครับยังไม่เต็ม เกือบหมดแล้ว โบเบิ่มเงียบเลยนี่ ตัวเยอะแล้ว อันนี้มาเยอะแยะอยู่ สูงมากเลยนะ โอ้นี่จังเจดาวมุกสั้น พอดกรองเจ้า โอ้ยหมดกัดหมดกัด บนนี้เครื่องเสียงเงียบเลยเครื่องเสียง กรองกรอง ปิ้งเลย เยอะ ถ้าคนขับไม่เป็นเนี่ยไปไม่ไหวแน่นอนนะ เกียร์หลายลูกมาก รวมโลนะเป็นสามเลย เดินหอบอีกนะ เสน่ห์อะไรหน่อยลือเสน่ห์ให้ กรองคำจะนับ เอียงครับเป็กเอียงเลย สูงแล้ว ไม้หนักอยู่ข้างบนเลย เสร็จก่อนพอดีฮะ เสร็จก่อนเลย เมื่อกรองเลยปิ้งเลยกระดาษโชว์นกรองเดิมเหมือนโนตั้งกรองคำเลย อันนี้เลิกจะเรียงได้เสน่ห์เนาะ โอ้นี่ลืมดูดิ กระทะเป็นสีเดียวกันหมดแล้วตอนถ่ายตอนนั้นยังไม่ คนละสีอยู่เลย แต่ตรงนี้มันจะเป็นสีดำนี่ ตอนนี้บ้านกระเตี้ยหมดไปไหนดะที ฮะ เคยเคยตอนมุนกระเตี้ยธรรมดาแต่นี่
เอ๊ะ มาเที่ยวนะสปอนเซอร์มาเจริญ
<laughs>
สปอนเซอร์เจริญ
เป็นสีเดียวกันหมดแล้วจะได้ไม่กัดกระทะธรรมดาเนี่ยตรงนี้ช่วงกรอย
กรอย สปอนเซอร์ก็มีสปอนเซอร์
บนซื้อ
สองบาท
<laughs> กลิกองหนึ่ง เต็มแน่นอน
แล้วก็ก้อแล้วหมอ ก็เนี่ยรู้เนี่ยอะไร